เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ กกต.ชี้กฎข้อห้ามในการเลือกตั้งค่ะ วันที่ 13 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ห้องประชุมเกาะหลักชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลังใหม่ นายกิติพงศ์สุภาคกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมสโมสรคนสื่อ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับกฎหมายและข้อห้ามต่างๆ ของการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ใกล้จะมาถึงให้กับสื่อมวลชนส่งถึงพี่น้องประชาชน และผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งจะได้ไม่ทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง ซึ่งสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นำโดยนางสาวนลินทร์ มาร์คเชน ประชาสัมพันธ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จัดขึ้นร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมีสื่อมวลชนแขนงต่างๆทั้งสื่อสิ่งพิมพ์วิทยุโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รวมไปถึงผู้แทนหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโดยพร้อมเพรียงโดยมีวิทยากรบรรยายเกี่ยวกับกฎหมายการเลือกตั้งที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปปีพ.ศ. 2566 และข้อห้ามต่างๆจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นำโดยนายศักดิ์ชัยเลิศกิตติวัฒนกุลผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายธนชัยขวัญเดชหัวหน้ากลุ่มงานสืบสวนสอบสวนและพรรคการเมืองกกต.จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยในที่ประชุมด้านกกต.ได้ชี้แจงกฎหมายข้อห้ามต่างๆอาทิเช่นห้ามประชาชนมีการย้ายทะเบียนบ้านโดยที่ไม่ได้อยู่อาศัยจริงเด็ดขาดเว้นแต่มีข้อยกเว้นบางประการผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งที่สมัครแล้วไม่สามารถเปลี่ยนตัวได้เว้นแต่เสียชีวิตเท่านั้นห้ามจ้างโฆษณาทางสื่อวิทยุทีวีเว้นแต่ได้รับการสนับสนุนจากกกต.ห้ามมีการจัดเลี้ยงห้ามมีดนตรีให้มีผู้ช่วยหาเสียงได้แค่ 20 คนและห้ามต่างด้าวช่วยผู้สมัครหาเสียงห้ามผู้ใดโพสต์ช่วยหาเสียงหลังเวลา 18 นาฬิกาก่อนวันเลือกตั้ง 1 วันห้ามมิให้ถ่ายภาพบัตรที่การลงคะแนนโชว์เพื่อนแต่สามารถถ่ายภาพบรรยากาศสถานที่เลือกตั้งได้ห้ามขายจำหน่ายจ่ายแจกหรือจัดเลี้ยงหลัง 18 นาฬิกาก่อนวันเลือกตั้งจนถึง 18 นาฬิกาหลังวันเลือกตั้งเป็นต้นด้านนายกิติพงศ์สุภาคกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประธานได้กล่าวขอบคุณสื่อมวลชนที่สละเวลามาเข้าร่วมรับฟังข้อมูลข่าวสารในวันนี้และขอความร่วมมือช่วยสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนให้ได้รับรู้รับทราบข้อมูลอย่างถูกต้องรวดเร็วแม่นยำและเข้าใจด้วยในส่วนการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนสามารถทำข่าวการเลือกตั้งตามบทบาทและอำนาจหน้าที่ได้ตามปกตินายกิติพงศ์สุภาคกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าว